โอ้สกิตเทิลของโปรดเลยทำไมเราต้องเลือกการ์ดด้วยอะ มาดูกันว่าใครจะกินด้วยความเร็วแบบไหน ปกติ ช้า โอ้ส่วนฉันได้กินแบบเร็ว และมีทางเดียวเท่านั้นที่กินได้แบบเร็วๆก็คือกินไม่หยุด สนุกจังเลย และฉันไม่ต้องรีบไปไหน ส่วนฉันคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วกินสกิตเทิลด้วยการแบ่งสีมันยิ่งสนุกมากขึ้น แบบนี้แหละมีหลอดด้วยตอนนี้ก็มาโดดทีละแถวกัน โอ้อร่อยจังเลย และตอนนี้ลิ้นของฉันก็เปลี่ยนสีด้วยดูสิสีเหลือง ต่อไปก็สีเขียว โอ้ดูสิสนุกจัง และยังมีอีกสามสีรอฉันอยู่ หืมใช่ฉันคิดว่ามันสนุกมากๆทั้งสนุกและสวยด้วยพอกินแล้วกว่าหลายๆสีแบบเนี้ย ทีน่ารออะไรอยู่ล่ะกินได้แล้ว และฉันจะโยนขนม ให้ตายมันไม่ได้ผลนะ ฉันต้องลองฝึกดู ไม่ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันช่วยนะอาปากกว้างๆแล้วฉันจะโยนขนมเข้าไป เป็นไอเดียที่ดีมาก รับนะ จะรีบไปไหนกัน ในเมื่อฉันมีเวลาเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมทีละเม็ดโอ้ใช่ ทีน่าลูกกวาดของเราหมดแล้วอะ เราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วแต่ฉันมีความคิดนะ ใช่แล้วออสการ์เป็นสุภาพบุรุษเขาน่าใจขนมกับเรามีหลอดด้วย นี่มันสนุกมากจริงๆได้กินเพิ่มอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยไม่ใช่แค่เธอนะ ฉันก็มาปฏิเสธขนมเพิ่มเหมือนกันโอ้ใช่นี่มันดีมากๆกันเลย พวกเธอทำอะไรกันขโมยลูกกวาดต่อหน้าต่อตาฉันได้ไง อ้อไม่ทันแล้วเรากินหมดแล้ว จริงเหรอ พวกตะกะเอ้ย โอ้เย่นูเทลล่าใครๆก็ชอบกิน ครั้งนี้ฉันจะได้ช้า ส่วนฉันได้เร็ว สำหรับฉันความเร็วปานกลางก็โอเคนะ
Okay.
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าฮะทีน่าเริ่มแล้วคงต้องใช้เวลานานเลย เอาล่ะได้เวลากินนูเทลล่าแล้ว โอ้ให้ตายเขาแพ็คมาทำไมกัน แล้วจะเปิดยังไงอะ นิ้วคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีก็คือไม่ใช่นิ้วของฉัน เพราะงั้นนิ้วฉันจะไม่สกปรกเลย ทีน่าช่วยหน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้กินต่อได้ ต่อไปก็ตาฉัน แต่วิธีที่สะดวกที่สุดในการกินนูเทลล่าก็คือกินด้วยนิ้วของเธอ โอ้ใช่ มันดีมากๆช็อกโกแลตบนนิ้วมันน้อยเกินไปอะ ทำไมไม่ใช้ทั้งมือไปเลย แถมยังเร็วขึ้นอีกด้วย และในความเป็นจริงเรามีสองมือ ใช่ ดูเหมือนว่าฉันค้นพบวิธีกินนูเทลล่าที่เร็วที่สุดได้แล้ว ฉันก็อยากลองให้เร็วที่สุดนะ ใช่ ฉันเข้าใจเธอเลย เอ้ยน่าขยแยงอะ ออสการ์น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ต่างจากเธอฉันกินเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันเริ่มกิน นี่ออสการ์นายมีช้อนไหมอะ ฉันมีมือ ฉันถามนายทำไมเนี่ย จริงด้วย ฉันรู้วิธีกินนูเทลล่าโดยไม่ทำมือสกปรกแล้ว เราแค่ต้องเทมันเข้าปากโดยตรง ได้แล้ว นี่มันอร่อยจริงๆ ดีจังเลยที่เรามีโหลขวดใหญ่ด้วย แล้วมันก็เยอะมากๆ ฉันก็อยากได้นูเทลล่าเพิ่มมา ใช่แล้ว ฉันมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถช่วยให้ช็อกโกแลตของจูลี่เข้ามาในปากของฉันได้ มันได้ผล แปลกจังเลยนูเทลล่าหายไปไหนอะในนี้เกือบว่างเปล่าแล้วด้วยฉันกินไปนิดเดียวเอง ออสการ์เป็นนายใช่ไหม เปล่านะเธอพูดเรื่องอะไรอะ แปลกจังฉันงงหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะมาลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว ออสการ์นายทำได้ยังไงฉันเห็นนะว่ามีช็อกโกแลตอยู่บนหน้านายด้วย ถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่านายชอบช็อกโกแลตรสเผ็ดแค่ไหน ใส่ลงไปเลย โอ้นูเทลล่าอีกแล้ว ฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว โอ้อร่อย และ เออทำไมเผ็ดจังอะ ดูช่วยด้วยมันร้อนมาก เผ็ดจังเลยอะ นายจะได้รู้ขโมยช็อกโกแลตของคนอื่นต้องเจออะไร ฮะเป็นไง
Okay.
ก็ได้เพราะสงสารนะครั้งนี้ฉันจะช่วย ดีนะที่ฉันมีนมมาด้วยนะ กินเลย โอ้ใช่ดีขึ้นเยอะเลย จูลี่ขอบคุณสำหรับนมนะ และแน่นอนสำหรับนูเทลล่าด้วย ทีน่ายังไม่เสร็จอีกเหรอ หยุดมองเราได้แล้วนะ ได้เวลาที่ต้องจัดการนูเทลล่าให้เสร็จ ฉันเห็นด้วย ฉันไม่อยากรอแล้วเร็วๆเข้า ขอบคุณนะ
Thank you.
ทนไม่ไหวแล้วจะทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยแบบนี้แหละเห็นไหม เป็นยังไงกินได้ ฉันทำเร็วกว่านี้ไม่ได้อะ เอาล่ะได้เวลาลองนูเทลล่าแล้ว ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน โอ้ยตื่น ออสการ์เธอยังไม่ได้ลองเลยอะ แล้วทำไมต้องนั่งรอด้วยไปกันเถอะ อร่อยจัง ทีน่าเธอยังกินอยู่อีกเหรอ จูลี่มานี่เราเข้า เธอยังอยู่นี่อีกเหรอ โอ้โห นี่มันผ่านมานานหลายปีแล้วนะ โอ้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราไปอะ ตีมือหน่อย โอ้โหพวกเธอ ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอ เราก็ดีใจ โอ้ไอศครีมไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน ขอการหน่อยฮะ ทีนี้ฉันได้ปกติ
Okay.
ฉันจะกลืนมันอย่างรวดเร็ว เอาไม่นะ ฉันต้องกินไอศครีมอย่างช้าๆแล้วก็นานด้วย ฮะเธอโชคไม่ดี ตอนนี้ฉันจะได้กินไอศครีมอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ เออจูลี่เราเข้าฉันอยากกินไอศครีมเหมือนกันนะ เอ๊ะ แล้วช้อนอะ ฉันไม่อยากรอแล้ว ตอนนี้ช้อนเป็นของฉัน มันช่วยให้ฉันกินไอศครีมได้เร็วๆ ดูสิ มันดูเหมือนไอติมแท่งเลยอะ ในที่สุดฉันจะได้กินมัน อ๋อมันดูน่าอร่อยมาก เออแต่ทำไมนายถึงตัวสั่นนะ ทุกอย่างปกติดี แค่รู้สึกหนาวนิดหน่อย ฮะ ออสการ์ เขาถูกแช่แข็ง ทำยังไงดี ฉันมีไอเดีย ฉันมีที่เผา อ๋อฉันต้องการไดร์เป่าผมด่วน เร็วเข้าละลายอีกนิดเดียว โอ้ขอบคุณมากนะ ส่วนเธออยากเผาฉันได้ไงอะ จูลี่รีบกินของเธอดีกว่า ต้องใช้เวลาอีกนานเลย เร็วเข้ากินได้แล้วทีน่า ส่วนฉันก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกัน ฉันจะทำไอศครีมโคนแบบดั้งเดิมให้ตัวเอง และเพื่อที่จะทำมันแค่ตักไอศครีมเป็นลูกแล้วก็วางในโคนวาฟเฟิล โอ้ น่าอร่อยจริงๆ ดูนี่ซะก่อนสิ เป็นโคนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลย ออสการ์อย่าแม้แต่จะฝันนะ ถ้านายแตะต้องมันจะสับนาย ตอนนี้ไอศครีมของฉันจะยิ่งใหญ่ขึ้น เอาล่ะ ตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ใช่ กินทั้งนี้ด้วย โอ้ น่ากินจริงๆ อร่อยจังเลย โอ้มันกำลังจะล้มแล้วอะไม่นะ เป็นไงล่ะ น่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง ฮะ ฮะ ทีน่าน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ แต่มันมีไอติมอยู่ ตลกมาก ไม่ตลกเลยนะ จูลี่แล้วเธอ
Oh.
ไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วอะ และวิธีที่ดีที่สุดในการกินมันก็คือ
Oh no!
ต้องดื่ม อย่านะเดี๋ยวมันจะหกสยองมากเมยอะไรกันเนี่ย ทำไมล่ะ นี่คือไอศครีมของฉัน ฉันจะกินแบบที่ฉันต้องการ อืม และฉันก็ชอบมัน เฮ้ยจูลี่ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าสเมิร์ฟ เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม อืม โอ้จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆ อืม อร่อยจัง ฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อืม อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮึมอร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อืม อร่อยจัง อืม รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ อืม ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นเลยเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เออ เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วยเขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ อืม ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะปากฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ ฮะมันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะร้อนแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น อืม ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่ เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆ แถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้ มันคือช็อกโกแลตมอลที่เซอร์สุดยอด โอ้ ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง อืม ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้ แม่จ๋า นิก นายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่า แทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วย ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกัน งั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆ เอ้ยน่าไข่ขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วย ฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะมันน่าขยะแขยงจริงๆ เออ ฉันรู้สึกแย่ เลวร้ายมาก ฮะ ส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ขี่ลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋ง รับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะ กินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะ อีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหม พอกันทีเอาไปเลย และตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆ เยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ย เธอทำอะไรเนี่ย เออ เธอทำลายสุดยอดพริกของฉัน แล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย ว้าว ที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เราถูกขังงั้นเหรอ แม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเรา โอ้โห คริสตี้ดูนั่นสิ ดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ กล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน
Okay.
โอเค งั้นฉันจะไปดู เออ มันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วย มันคืออะไรเนี่ย มันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะ ไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้ว เธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเรา ฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะ เจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วย อย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ใช่อร่อยดี อืม มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้า คริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว บอกว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้
Hey, you!
มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้ บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะ งั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลย ในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆเอาล่ะ แล้วมันคือ อะไรนะ เออ เออผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้ว เธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลย มากับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะ ดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้ และพาเราออกไป มันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่อ่าน่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้ว เราต้องหากุญแจให้ได้ โอเค นี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน อ่ามันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มาแล้วได้เวลาของฉัน เราจะพาเราออกไปจากที่นี่ ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน หืมมีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลย มันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอ เจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมาก กุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆ อะไรอยู่ข้างในมาดูกัน หืมเชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เธอเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆและฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว
No.
ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ่ะแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย อืมดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เองคริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว หืมมีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย อืมยังได้กินด้วยฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอพอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะ อะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อืม อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไม่ทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มันมีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อ มันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว เออ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว เธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอด ไม่ธรรมดาเลย ไม่ไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้ มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึง แล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอ แปลกจังเลย มีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่แน่ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้ มันอยู่ในนี้จริงๆ เอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลย เราทำได้ ออกไปจากที่นี่กัน เปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้ มันได้ผล เย้ออกจากที่นี่กันเถอะ